เติมสต็อกเข้าใหม่ให้ลูกค้าเลยค่ะวันนี้นะคะได้ Honda City รถบ้านเครื่อง 1,000 เทอร์โบรุ่นท็อปตัว RS สีขาวรถสวยรถบ้านเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันบอกได้เลยว่าใครที่ตามหาอยู่ใครที่รออยู่นะคะวันนี้มาจัดได้เลยที่บอยรถบ้านค่ะเดี๋ยวพี่แนนซี่พาไปชมตัวรถกันค่ะตัวนี้นะคะเป็น City นะคะเครื่อง 1.0 ตัว RS ปี 2020 รถบ้านมือเดียวค่ะตัว RS นะคะลูกค้าก็จะได้ไฟหน้าแบบ RS แบบนี้เลยนะคะกระจังหน้ารังผึ้งนะคะสัญลักษณ์โลโก้ Honda ตัวนี้เป็น RS แท้จากโรงงานนะคะแล้วก็ตัวนี้ใส่สเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะคะด้านนี้นะคะกันชนหน้านะคะแต่งด้วยลาย Kevlar นะคะรถสวยรถบ้านสภาพดีนะคะคันนี้จัดทรงลงแม็กมาให้ลูกค้าแล้วด้วยนะคะมาดูล้อแม็กของเขาตัวนี้นะคะเป็นแม็กก้านวายนะคะลูกค้าสภาพใหม่พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแม็กหรือว่ายางนะคะนี่เลยตัวรถเป็นสีขาวนะคะหูกระจกเป็นสีดำนะคะตัดกับตัวรถสีขาวมุกมากๆอ่ะไปชมด้านในกันหน่อยนี่เลยภายในด้านในนะคะตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะกึ่งผ้าเป็นปุ่ม Start Cruise Control นะคะหน้าจอนะคะทัชสกรีนเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะมีกล้องถอยหลังมีทุกอย่างนะคะให้ลูกค้าครบจบในคันนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว RS ตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วแล้วที่สำคัญนะคะเป็นรถบ้านเจ้าของเข้าศูนย์ Honda ทุกระยะเช็คระยะทุกครั้งคันนี้ลูกค้าได้ไปนะคะสภาพสวยประวัติดีอย่างแน่นอนนะคะนี่เลยมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะตรงนี้เลยมีกล้องมาให้แล้วเป็นกล้องถอยหลังนะคะด้านท้ายสามารถวางของจูของได้เยอะนะคะตัวนี้เป็นเครื่องพันเทอร์โบนะคะลูกค้าจ๋าแล้วตัวรถเป็นทรงซีดานสีขาวรถสวยมากๆนะคะจัดโปรไปเลยให้กับลูกค้าบอยรถบ้านรถคันนี้นะคะผ่านการตรวจสภาพจากบริษัทตรวจรถนะคะคุณภาพชั้นนำตรวจมากกว่า 344 จุดมีใบการันตีแล้วก็มีใบรับประกันให้ว่าโครงสร้างเดิมเครื่องยนต์ดีช่วงล่างดีไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอนค่ะเครื่องนะคะเดิมๆเลยตัวนี้นะน็อตไม่มีขยับนะคะแล้วก็รถไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอนเป็นรถบ้านสภาพดีอีกหนึ่งคันนะคะที่น่าใช้งานมากๆสำหรับ Honda City คันนี้จัดไปเลยค่ะราคาสุดพิเศษนะคะคันนี้ 499,000 บาทค่ะคันนี้นะคะราคานะคะจะจัดจะสดนะคะแนนซี่ยินดีให้บริการเลยค่ะใครที่รู้ตัวว่าเครดิตดีอาชีพชัดเจนนะคะสามารถดาวน์ต่ำได้เลยที่ 0% ค่างวดผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเลยนะคะอยู่ต่างจังหวัดสามารถขอสินเชื่อออนไลน์กับแนนซี่ได้นะคะมีบริการให้เลยนะคะทราบผลภายใน 1 วันค่ะติดต่อแนนซี่มาได้ทุกช่องทางของบอยรถบ้านเลยสำหรับใครที่สนใจเจ้า Honda City คันนี้นะคะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใครที่ซื้อรถที่บอยรถบ้านคันนี้เรามีรับประกันหลังการขายให้คือรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้1 ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศไทยอีก1 ปีนะคะซื้อรถมือ2สภาพดีแบบนี้ต้องมีบริการหลังการขายที่ดีด้วยนะคะใครอยากได้รถมือ2สภาพดีติดต่อพี่แนนซี่มานะคะ